ปลาช่อนวิ่ง สภาพหมายก็เป็นร่องนะครับเป็นร่องแบบ เป็นร่องระหว่างนะครับตรงกลางลองตีดูนะครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ตัวเล็ก ฟูครับ เฮ้ย ปลาเนาะ โดนแล้วครับ โดนนะครับตัวนี้ เล็กๆเอาอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ กบยางแก้คันนะครับเนื้อยางนิ่มมากเลยครับก็เหมาะเลยครับกับปลาน้ำตื้นๆนะครับ นี่ครับ ส่งนิดๆก็มิดนะครับ ทีแรกกัดแล้ว มันไม่คาบนะครับ แล้วมันก็รอ แบบว่ากัดแบบมันไม่ค่อยระแวงสักเท่าไหร่นะครับกบยางแก้คันนะครับเนื้อยางนิ่มดีนะครับโอเคเลยครับ นี่ครับกับปลาช่อน โอเคเลยครับกบยางแก้คันสีเขียวนะครับสุดยอดครับ